สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ และนี่คือการเปิดไพ่ความรักแบบพวกแบบทั่วไปของพวกคุณนะ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้าง การดูดวงและการทำนายดังต่อไปนี้นั้นจะเป็นการทำนายแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้เนาะ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกคนนะ ไม่ว่าไพ่จะออกมาแบบไหนออกมายังไงเนาะ อะไรที่มันตรงกับตัวคุณ อะไรที่มันใช่ อะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งดีๆ คุณก็เก็บไปไว้ เก็บเอาไว้ใส่ใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอะไรต่างๆที่มันไม่ดี มันไม่ใช่ ไม่โอเค ก็แค่โยนทิ้งไปเท่านั้นเนาะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวของอุ้มอยู่ใต้ description box แล้ว ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ อุ้มทำเป็นวิดีโอบอกไว้แล้วเรียบร้อยว่าอะไรแบบไหนยังไงนะคะทุกคน โอเคไหมนะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะ คุณจะดูตามลัคนาก็ได้ ดูตามราศีก็ได้ ดูตามดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดูตามอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันใช่และมันตรงกับคุณเนาะ จะแบ่งตามตะวันตกหรือตามตะวันออก แบ่งตามอะไรยังไงก็ได้นะคะ ดวงแบบทั่วไปเนาะ ให้เลือกแค่ว่าอันไหนก็ตามมันตรงกับคุณ แล้วก็ลองดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะว่าในช่วงนี้คุณเป็นยังไง เป็นแบบไหนบ้าง แต่ว่าดูไปแล้วก็อย่าเอาไปคิดมาก อย่าเอาไปอะไร แค่นั้นแหละพอแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กำลังใจแม่หมอในการทำคลิปด้วยนะ คลิปนี้อุ้มจะพูดช้าลงแบบช้าลงมากๆให้มากที่สุดแล้วกันนะ ทุกคนจะได้แบบเออค่อยๆฟังไปได้เนาะ ขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงนี้หน่อยค่ะ คุณเป็นยังไงบ้าง ในความรักความสัมพันธ์ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ สิ้นปีแล้ว จะสิ้นปีแล้วเมถุน ในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนด้านความรักความสัมพันธ์เนาะ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ สิ้นปีนี้จะสิ้นปีแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง ต้นธันวานี้ ต้นธันวานี้เป็นยังไงบ้าง อืม โอเค ได้แล้วค่ะทุกคน พลังงานหลักคือไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบคืออะไรบางอย่าง บางสิ่ง บางคนที่เคยผ่านความทรงจำ ความสัมพันธ์ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันค่อนข้างหนัก มันค่อนข้างเหนื่อย และมันจะต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะคะ เมถุน ที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะต้องใช้ความพยายามด้วยขา ด้วยลำแข้ง ด้วยอะไรบางอย่างของตัวเอง ด้วยตัวคุณเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตาม ขอให้เพื่อนช่วย เพื่อนก็ไม่ค่อยช่วย ขอให้แฟนช่วย แฟนก็คุยไม่รู้เรื่องนะคะ คุณจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะที่ผ่านมา และณตอนนี้เหมือนคุณผ่านอุปสรรคทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้ว เหมือนคุณยืนได้ด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถที่จะก้าวไปด้วยตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไพ่ควีนถือไม้เท้ากับไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะโอเค เหมือนคุณอยู่ในจุดหรือคุณอยู่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันอยู่ตัวแล้วนะ มันโอเคแล้วนะ ฉันจะไม่เหนื่อยเหมือนเก่าแล้วนะ ฉันจะแบบว่าไปข้างหน้าแล้วนะ ฉันจะไม่คิดอะไรที่มันเป็นสิ่งลบๆ สิ่งที่มันเป็น toxic สิ่งอะไรที่มันไม่ดีต่อใจแล้วนะ เหมือนคุณพยายามที่จะบอกกับตัวเอง คุยตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง พยายามส่องกระจกคุยกับตัวเองนิดนึงอะค่ะในช่วงนี้นะคะเมถุนเนาะอ่าแล้วเมถุนคนนี้ในช่วงนี้คุณเป็นยังไงอีกคะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาไพ่ The Death นะคะ และเป็นไพ่สิบ สิบดาบ ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยที่เคยผ่านความสัมพันธ์ความทรงจำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิบดาบ เป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่อะไรประมาณเนี้ยที่มันรู้สึกเป็น toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนดาบที่มันปักหลังคุณที่มันช่างเจ็บปวดแสนทรมานจะไปไหนก็ไปไม่ได้ อยากเดินไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเดินยังไง เมื่อมีดดาบมันปักอยู่ข้างหลังเราแบบนี้ คุณทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะที่ผ่านมานะคะเมถุนเนาะแต่ว่าณตอนนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปคุณเข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะมาทำอะไรให้คุณอยู่ตรงนี้ขนาดไหน ฉันจะไม่อยู่อีกต่อไป ฉันจะจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเจ็บช้ำที่มันเสียใจที่มันทำให้เราดูไม่มีค่าแบบนี้ คุณจะหยุดทุกอย่างที่เป็นความคิดที่จะทำให้คุณอยู่นะตรงเนี้ยทิ้งไปให้หมดนะคะเมถุนนะเป็นไพ่ The Death แล้วนะคะ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่เขาจะผลักมันออกไปจากชีวิตคุณ แล้วคุณเองนั้นก็เข้มแข็งพร้อมที่จะผลักมันออกไปเหมือนกันนะคะเมถุนนะอ่าแล้วเป็นยังไงอีกคะในช่วงนี้ เป็นไพ่ The Fool ขึ้นมาค่ะทุกคน The Death กับไพ่สิบดาบยังไม่ไปไหนนะ เป็นไพ่ The Fool ขึ้นมาเหมือนในช่วงนี้เมถุนก็แบบว่าค่อนข้างหลั่นล้าประมาณหนึ่งเหมือนกัน เหมือนคุณก็แบบเออเดินไปข้างหน้าเจอใครเข้ามาก็มีการคุยบ้าง The Fool ในช่วงนี้เมถุนอาจจะมีความมีเสน่ห์ในตัวเองนิดนึงใช้คำว่าเจ้าชู้หน่อยๆได้ไหมเหมือนคุณเวลาที่เจอใครถูกใจหรือคนอะไรประมาณนี้คุณก็จะแบบอืมก็ลองคุยดูก็ลองอะไรดู แล้วก็ลองให้หัวใจคุณได้พองโตดูหน่อยๆแล้วก็เดินไปข้างหน้าค่ะเมถุนเนาะมีไพ่สองถ้วยอยู่ใต้สำรับนี้ด้วยนะคะ ไพ่ร่วงอีกแล้ว มีไพ่สองถ้วยอยู่ใต้สำรับนี้ด้วยนะคะ ใครบางคนในที่นี้จะได้สละโสดไหมอืมไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่า อืม ก็ดีนะ อืม ก็ใช่นะ ให้โฟกัสที่ชาวธาตุดินหรือเขามีดินเยอะๆในตัวไว้เนาะ เป็นไพ่แปดเหรียญแบบนี้ คนคนนี้จะสามารถที่จะเดินไปกับคุณได้ คนที่ได้ไพ่แปดเหรียญเป็นคนยังไง เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา เป็นคนที่ทำงานฝีมือค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ มีสมาธิ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองเสมอค่ะทุกคนนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่อินดี้ มีความติดๆในตัวเองนิดนึง คือฉันพอใจตรงนี้ ฉันทำแบบนี้ ฉันอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน เออ ฉันเป็นคนที่ ไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยสนโลก ไม่ค่อยอะไรยังไงด้วย แต่เป็นคนจริงจัง คนเสมอต้นเสมอปลาย คน คนโอเคอะค่ะ คนดี คนมีความรับผิดชอบนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเข้ามาหาคุณเนาะ ให้มองชาวธาตุดินเอาไว้ หรือเขามีดินในตัวเยอะๆเอาไว้ เป็นช้อยที่ดี เป็นอะไรที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ ถ้าอยากจะคุย อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะไปข้างหน้าเนาะ และเมถุนมีอะไรเกิดขึ้นเป็นยังไงอีกบ้างคะ เป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ The Hermit นะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมา ในช่วงนี้ค่ะเมถุนมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออ ก็ว่างดีนะ ก็สบายสบายดีดูใจตัวเองไปอะไรไปทำชีวิตตัวเองให้มันสดใสมีความสุขไป แต่ก็มีบางช่วงอยู่เหมือนกันที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยุ่งมากๆเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาค่ะเมถุนทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมช่วงนี้อะไรอะไรก็ฉันทำไมทุกอย่างมันมาที่ฉันเยอะจังเลย แล้วก็บางทีบางครั้งไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะมีใครบางคนเพ่งเล็งมาทางคุณค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรประมาณนี้อาจจะเพ่งเล็งมาทางคุณนิดนึง ในช่วงนี้ก็กอบโกยนะคะทุกคนนะเป็นโอกาสในการสร้างผลงาน ถ้าคุณสร้างผลงาน ถ้าคุณทำสิ่งดีๆ ก็จะมีแต่คนเห็นคนชมคนชมชอบ ในอนาคตมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งได้ไปอะไรที่มันดีๆขึ้นกว่านี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ากลับกันก็คือว่ายิ่งคนมองฉันฉันแบบอืมทำไมเธอมามองฉันเนี่ยฉันไม่เข้าใจคอมเมนต์ไปอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีกลับมาหาคุณก็ได้นะคะเมถุนนะเพราะไพ่เนี้ยมันก็แบบเป็นไพ่ดาบสองคมเหมือนกันทำดีก็คือได้ดีแบบดีไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ดีก็แบบอืมเนาะก็คือทุกคนก็เพ่งเล็งมาทางเรา แล้วก็อาจจะแบบอืม ยีเมถุนนะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไปพูดกันเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนดังนั้นให้ระวังนิดนึงเนาะโอเคแล้วเมถุนที่กำลังโสดคะในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมานะคะไพ่ The The High Priestess และเป็นไพ่ The Strength ขึ้นมาตรงนี้นะคะเหมือนเมถุนคนโสดคนนี้เหมือนคุณน่าจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่คำว่าออกแล้วกันนะคะทุกคนนะดูจากไพ่มันเป็นอะไรบางอย่างที่มัน มันเหมือนว่ามันออกมาแล้วมันเข้าไปอีกมันออกมาแล้วมันเข้าไปอีกแล้วมันก็เข้าไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ออกมาอีก <laughs> อาจจะบอกอุ้มพูดไปวนมานิดนึงแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะเมถุนแต่ว่านะตอนนี้เหมือนคุณเลือกละเหมือนคุณคิดมาแล้วว่าอืมฉันจะพยายามแบบนี้ไปทำไมฉันจะอะไรอย่างนี้ไปทำไมอะไรบางอย่างที่มันไม่มั่นคงไม่ไม่ที่มันไม่ชัดเจนสักทีฉันก็เลือกเข้มแข็งและอยู่กับตัวเองคนเดียวแบบนี้ดีกว่าไหมฉันอยู่คนเดียวฉันอยู่กับตัวเองฉันก็อยู่ได้นี่ทำไมฉันจะต้องไปแคร์ไปอะไรด้วยมีครอบครัวที่พร้อมที่จะสนใจฉันมีเพื่อนๆที่พร้อมที่จะมาคุยกับฉันอาจจะแบบว่าเป็นบางคนก็ตามในฐานะของเพื่อนแต่ก็โอเคแต่ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอเหมือนคุณพยายามคิดบวกทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะเมถุนคนโสดทั้งหลายนะแต่ก็เป็นอะไรที่ดีเนาะอืม ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครถามถึงแฟนเก่าเนี่ยมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาอยู่เหมือนกันแต่อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะกลับไปหาเขาไหมหรือว่าคุณจะอยู่ตรงนี้หรือว่าคุณจะทำยังไงนะคะอ่าแล้ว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 ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวราศีเมถุนคนนี้บ้างไหมคะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ The Temperance หรือเป็นไพ่ The Hierophant ขึ้นมาแบบนี้นะคะไพ่อยากจะบอกเมถุนที่กำลังโสดว่าคุณไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอกค่ะเมถุนในช่วงนี้ยังไม่ต้องบังคับให้ใจคุณไปมีใครหรืออะไรยังไงก็ได้แค่ประคองใจคุณให้นิ่งให้สบายให้ไหวให้อะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้วอยู่กับตัวเองเนาะช่วงนี้ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆด้วยนะคะมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเตือนนะก็คือไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะคะทุกคนนะให้แบบเขาเรียกอะไรนะไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆเพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่เออมันจะก้าวพ้นจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีแล้วไปสู่อะไรบางอย่างที่ดีดังนั้นก็สวดมนต์ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาซะเออนะเป็นกำลังใจให้นะคะอืมไพ่ก็ดีไพ่ก็สวยไพ่ก็อะไรโอเคอยู่เหมือนกันนะเหมือนเมถุนที่ผ่านมาบางคนในทีนี้คือแบบจมกองเลือดเลยถ้าจำไพ่ได้เนาะเท่าที่อุ้มจำไพ่ได้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบจมกองเลือดเลยจมปักจมไปจมมาไม่หายสักทีเหมือนจะเข้มแข็งเยียวยาตัวเองได้แล้วมันก็เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันยังอยู่ตรงนี้มันยังเป็นแบบนี้มันยังอะไรตรงนี้อยู่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างเหนื่อยหน่ายอะค่ะทุกคนนะแต่ว่าณตอนนี้พลังงานทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันกำลังจะหมดไปแล้วคุณก็เข้มแข็งขึ้นด้วยคุณยืนด้วยขาของตัวเองด้วยคุณไม่พึ่งใครนะคะเหมือนคุณพยายามแบบเออฉันก็มีข้อดีตรงนี้ฉันก็มีอะไรแบบนี้ดังนั้นก็ไม่จำเป็นนะว่าฉันจะต้องไปอะไรยังไงกับใครขนาดนั้นนะคะทุกคนเนาะในช่วงนี้ อืม นะเดี๋ยวเรามาเข้าโหมดของคนที่มีความรักกันบ้างดีกว่านะคะคุณจะสถานะไหนอะไรไงคุณดูได้หมดนะอุ้มแล้วแต่ไพ่เลยว่าไพ่จะไปเปิดออกในความรักของคนยังไงคนคนไหนแล้วกันเนาะขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยมีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะเมถุนที่มีความรักในช่วงนี้ทำไมหรอค่อนข้างที่จะเครียดเลยหรอสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมันเหมือนตามคุณเหมือนเป็นฝันเลยอะค่ะเมถุนเหมือนคุณกำลังคิดอะไรบางอย่างที่มันมันวนเวียนคิดซ้ำแล้วคิดซ้ำเล่าคิดอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจคุณค่อนข้างเยอะไม่ใช่อยู่ในใจอยู่ในหัวค่ะทุกคนนะมีไพ่ The Devil คว่ำขึ้นมาด้วยบางคนนี่อาจจะคิดถึงใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆใครบางคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้แล้วก็บอกตัวเองว่าพอแล้วพอซะพอสักทีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเป็นไพ่อะไรออกมาอีกคะเป็นไพ่ The Star นะคะเหมือนคุณให้อภัยกับความหลังความอะไรทั้งหมดเก่าๆทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วเหมือนคุณ เททุกอย่างทิ้งไปหมดแล้วอะค่ะเมถุนแล้วก็พร้อมในการที่จะเริ่มต้นใหม่ในการที่จะเดินไปข้างหน้านะขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่เมถุนคนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะเป็นไพ่หกดาบขึ้นมาค่ะเมถุนอืมเขาจะไปไหนเอ่ยเป็นไพ่หกดาบขึ้นมาเธอเธอจะไปไหน เธอกำลังจะพายเรือไปไหนจ๊ะอ่ามีไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้แต่เอ๊ะเมถุนคุณแอบไปคุยกับใครอีกสักคนหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ของคนที่มีความสัมพันธ์กับคนคนเดียวมันเหมือนไพ่อารมณ์ประมาณว่าเหมือนกำลังที่จะแบบรู้สึกถูกใจกับใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนจะเดินไปกับคนคนนั้นแต่มันเหมือนมีไพ่อีกใบหนึ่งมาบอกว่าคุณแอบมีใจให้ใครสักคนหนึ่งที่ ที่มันเหมือนเป็นคนเก่าๆเหมือนคุณกำลังคิดถึงความสัมพันธ์นั้นอะไรตรงนั้นนิดนึงอะทั้งนั้นตัวตนของเขาที่ขึ้นมามันก็เลยมีไพ่ขึ้นมาสองคนนะคนนั้นที่คุณรู้สึกว่าเหมือนจะถูกใจเหมือนจะกุ๊กกิ๊กเหมือนจะเดินไปได้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักคุณมาก่อนเป็นเพื่อนๆคุณมาแล้วคุณคิดว่าอืมคนคนนี้อาจจะดีก็ได้อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะเมถุนนะอ่ะเปิดไพ่เพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะมีไพ่สองดาบขึ้นมานะขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักใบหนึ่งนะคะเป็นไพ่คิงถือเหรียญไพ่ห้าดาบนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อุ้มคิดว่าเมถุนยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จริงจังอะไรยังไงกับใครสักคนหนึ่งเลยนะเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่าอืมก็คิดถึงวันเก่าๆว่าเอ๊ะฉันผ่านมาได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้ได้ไงนะแล้วมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ทุกคนเอออาจจะเห็นอุ้มพูดซ้ำนิดนึง เวลาพูดช้าแล้วอะสมองอุ้มมันจะช้าตามนะทุกคนแล้วมันก็จะคิดไม่ออกอ่ะ ประมาณนั้นนะคะแล้วอืมณตอนนี้เมถุนความรู้สึกต่างๆข้างในของคุณเป็นยังไงบ้างเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ The Hermit เหมือนในความรู้สึกของคุณนะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะดีขึ้นดีขึ้นมากๆดีขึ้นเยอะมากๆแล้วแต่ก็มีบางทีบางครั้งที่คุณก็รู้สึกว่าอืมก็คิดเหมือนกันคิดถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมันผ่านมาเหมือนกันเนาะเราก็เคยผ่านมากับตรงนี้เหมือนกันเนาะเหมือนคุณก็แบบว่าไปคุยกับตัวตนคุณในอดีตอะค่ะเมถุนแล้วคุณก็คุยคุยคุยไปอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นแหละแล้วที่ไหนได้ก็แบบ แอบไปแบบอืมหรือว่าฉันควรจะมีคนใหม่ดีหรือว่าฉันควรที่จะไปข้างหน้าดีหรือฉันควรจะบลาบลาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่ามันก็ยังยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนหรือว่าอะไรมากมายนะคะเมถุนในช่วงนี้ก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามามีใครเข้ามาคุยกับคุณคุณก็จะแบบเออก็คุยคุยไปก็มีความสุขดีก็โอเคดีแต่ถ้าเกิดว่าแบบ อืมมันก็มีช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียวแล้วก็คิดถึงอะไรเก่าๆผ่านๆที่มันผ่านมาแล้วบ้างเออจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอ่า แล้ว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 ยังไงอีกคะเมถุนในช่วงนี้เป็นยังไงอีก เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ เป็นไพ่ King ถือไม้เท้า เป็นไพ่ King of Cup อุ้มคิดว่านะตอนนี้คุณอยู่ในช่วงอะไรบางอย่างว่าแบบมันเป็นรอยต่อเหมือนกันนะเมถุน ว่าคุณจะเอายังไง คุณจะจัดการตัวเองแบบไหนอะไรยังไงดีอะค่ะเมถุน เหมือนคุณ คุณมีความกังวล มีความสับสน มีความอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาในใจคุณเยอะแยะเต็มไปหมด จะไปต่อกับคนใหม่ดีหรือเปล่านะ หรือจะเลิกคิดถึงคนเก่าดี หรือว่าจะทำยังไงให้กับชีวิตตัวเองดี ดูเหมือนไพ่เราประมาณแอบงงๆนิดนึงนะ โอเค แล้วนะตอนนี้ค่ะ คนคนนี้ที่เมถุนกำลังคิดถึงเขารู้สึกยังไงกับเมถุนเนาะ เอ่อ เป็นไพ่คิงถือดาบคว่ำนะคะ ไพ่ The Judgment คว่ำและเป็นไพ่ The Saint นะ เอาคนเก่าๆก่อนนะคะ คนคนนี้เนี่ยถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ณ ตอนนี้เหมือนเขาเองก็ยังไม่อยากที่จะกลับมาสักเท่าไหร่อะค่ะเมถุน เหมือนเขาเองก็ยังอยากที่อยู่ที่ของเขา แต่ถามว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่มันก็ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะกลับมา หรือเขาจะอะไรยังไงณตอนนี้สักเท่าไหร่เนาะ เหมือนเขาก็ยังอยู่ที่นิ่งๆ อยู่ในที่ของตัวเขาเองอะค่ะเมถุน ที่ผ่านมาเขาพยายามส่อง พยายามจ้องมองคุณว่า เอ๊ะ คุณเป็นยังไงแล้ว คุณโอเคแล้วหรือยัง คุณอยู่ตรงไหน คุณเป็นแบบไหนยังไงอะนะคะเมถุนนะ แต่ว่าณตอนนี้มันเป็นไพ่เราประมาณว่า drop ๆไป นิ่งๆไปอะไรไปแล้วเนาะ แล้วระหว่างคุณกับคนคนนี้ คนเก่าๆที่ทำให้คุณปวดหัวเนี่ย จะเป็นยังไงกันต่อไปคะ เป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่ The World ไพ่ อืม อัศวินถือถ้วย ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ The Empress ขึ้นมาตรงนี้ อุ้มคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้น น่าจะจบกันแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างจะไปเจอสิ่งดีๆ อะไรดีๆในชีวิตของกันและกันแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปเนาะ อ่า แล้ว แล้วอีกคนหนึ่งล่ะที่เป็นคนใหม่ๆ เขารู้สึกยังไงกับเมถุนนะ คนที่เข้ามาคุยกับเมถุนที่เป็นคนใหม่ๆ คนนี้เขารู้สึกยังไงกับเมถุน เป็นไพ่คิงถือดาบคว่ำค่ะ เป็นไพ่ The Magician และเป็นไพ่แปดดาบ เหมือนตัวเขาเองถามว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณไปหรือยัง มันเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่า อืม ก็ชอบนะ อืม ก็ดีนะ แต่เหมือนเขาเองก็น่าจะเป็นคนที่ไม่น่าจะไกลตัวจากคุณมาก เหมือนเขาเองก็รับรู้อะค่ะเมถุนว่า เออ ไปผ่านอะไรมาหรือเปล่านะ ไปเจออะไรมาหรือเปล่า ไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเองก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจให้กับคุณจริงๆสักเท่าไหร่ เหมือนเขาเองก็จะแบบ อืม คอยด้อมๆมองๆอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้ตรงนี้สักพักก่อนนะคะเมถุนนะ เพราะเขาเองก็เผื่อใจอยู่เหมือนกัน เพราะเขาเองก็ไม่อยากจะเจ็บช้ำ ไม่อยากจะเสียใจ ไม่อยากจะอะไรยังไง อีกแล้วเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างกลัวเจ็บทั้งคู่นะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วเมถุนกับคนสนิทของคุณคนใหม่จะเป็นยังไงกันต่อไปคะ เมถุนกับคนสนิทคนใหม่ของคุณนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปในช่วงนี้ อืม เหมือนจะคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนจะเงียบๆกันไปอะค่ะทุกคนนะ เหมือนจะเลิกคุยกันไปแล้วเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่ แต่อีกสักพักหนึ่งเขาก็ไม่ได้เงียบหายไปขนาดนั้น เขาก็ทักมาใหม่อะไรใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะเมถุน แต่พอทักมาอะไรมา คุณคิดว่าแบบ มันเหมือนไพ่อารมณ์ประมาณว่าอยู่เฉยๆนิ่งไปเงียบๆเมถุนก็คิดว่าเฮ้ยนี่เราเลิกกันไปแล้วหรือยังเราไม่ได้คุยกันแล้วหรอเราไม่ได้อะไรกันแล้วหรอแต่อีกสักพักหนึ่งเขาก็กลับมามันก็มีความรู้สึกที่มันเข้ามาอีกแล้วอารมณ์ประมาณนั้นนะคะเมถุนเนาะในช่วงจังหวะแถวๆนี้นะอืมแล้วมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้อะไรตรงนี้ไปเรื่อยๆอะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายสักเท่าไหร่เนาะแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรเมถุนลัคนาเมถุนคนนี้บ้างคะเป็นไพ่ The Emperor นะไพ่หกไม้เท้าและเป็นไพ่ The Chariot ไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะคะเมถุนนะในช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าเมถุนในช่วงนี้คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวของคุณเองคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะหรอกค่ะเมถุนค่อยๆก้าวไปค่อยๆเดินไปข้างหน้านะคะเมถุนนะมีอะไรบางอย่างข้างหน้าสิ่งดีๆอะไรดีๆรอคุณอยู่ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้สึกคลิกกับคนคนนี้คุณก็แค่แบบว่าปล่อยใจให้นิ่งไว้แล้วค่อยๆเดินต่อไปข้างหน้านั่นเองและคุณรู้สึกคลิกแล้วใช่แล้วไพ่ก็จะบอกว่าเออดูก่อนดูก่อนแป๊บๆหนึ่งว่าแบบโอเคไหมเราพร้อมจริงๆไหมที่จะคู่กับคนคนนี้นะคะถ้าพร้อมจริงถ้าอะไรจริงก็โอเคจัดไปเลยแต่ถ้ายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ก็หยุดไว้ก่อนอะไรแค่นี้นะคะโอเคไหมไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่มันซีเรียสอะไรถามใจคุณแล้วกันว่าคุณอยากจะเดินไปกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาคนนี้ก็พร้อมที่จะเดินไปกับคุณแต่ก็แค่ว่ายังไม่ค่อยแน่ใจในตัวคุณสักเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะโอเคเป็นยังไงบ้างตรงกันบ้างไหมถูกใจกันบ้างหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้อุ้มด้วยนะแล้วก็กด subscribe ให้อุ้มด้วยเดี๋ยวจะมีปุ่มกลมๆขึ้นมาตรงนี้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยถ้าเกิดว่าอุ้มพูดผิดตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงอุ้มขออภัยทุกคนด้วยนะพยายามจะพูดช้าๆแล้วแต่พอพูดช้าปุ๊บก็แบบ <laughs> คิดคำพูดไม่ออกอีกซะงั้นโอเคเดี๋ยวจะปรับความช้าให้มันช้าลงช้าลงเรื่อยๆแล้วกันเนาะอืมนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ